พโยซึงจู ซูฮก พรพรรณ เซตดี ช่วยเธอเล่นง่าย ขึ้นตบแต่ละทีแทบไม่เจอบล็อก วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบ สาม ไอ บี เค อันโทสเอาชนะ จี เอส คาเทค ไปแบบสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เก็บเพิ่มเป็น สิบเก้า คะแนน รั้งอันดับ สี่ ของตาราง หลังจบเกม พโยซึงจู ดาวตบของทีมที่ทำได้ สิบหก คะแนน เป็นรองท็อปสกอร์ของทีมในเกมนี้ ออกมาชื่นชมชมพู่พรพรรณเกิดปราด มือเซตสาวไทยของทีม ที่เริ่มรู้ใจกันมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้เธอเล่นง่าย ขึ้นตบแต่ละทีแทบไม่เจอบล็อก พโยซึงจูเปิดเผยว่า เมื่อถึงจังหวะโจมตีพรพรรณจะเซตบอลดีๆมาให้มากมาย และมีหลายครั้งที่ฉันตบแล้วไม่เจอบล็อก ย้อนกลับไปตอนต้นซีซั่นเรายังไม่คุ้นกันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เราเข้ากันได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขาดแค่เรื่องจังหวะของฉันกับพรพรรณที่ยังไม่ตรงกัน คิดว่าเราจำเป็นต้องพูดคุยกันมากขึ้นและหาข้อมูลเพิ่มเติม โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทสลงสนามพบกับไฮพาร์ทของโมเมธนชาสุขสด ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ